สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246 tarot นะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ประจำเดือนตุลาคม 2566 นะคะ เราดูพยากรณ์เป็นภาพรวมใหญ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงคนท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ถ้าออกมาถูกใจก็น้อมรับไว้นะคะ เพื่อที่เป็นกำลังใจให้กับตัวเรา แต่ถ้าฟังแล้วไม่ถูกใจก็คิดซะว่าฟังนิทานนะคะ สนุกสนุกอย่านำมาใส่ใจนะคะ เพราะคิดซะว่าไม่ใช่ดวงเรา ถ้าสิ่งที่ดีเราก็เก็บเอาไว้นะคะ เราจะมาถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะว่า เดือนตุลาคมนี้ชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดือนตุลาคมนี้ชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โห The Emperor นะคะ ราศีสิงห์ได้ The Emperor เนี่ย หมายความว่าไพ่เดือนนี้ Queen of Swords ราศีสิงห์ค่อนข้างที่จะ โอ้โห มีแต่ไพ่ใหญ่ออกทั้งนั้นเลยนะคะ The Justice อะไรที่คุณติดขัด อะไรที่คุณ มีปัญหานะคะ 5 ไม้เท้า อะไรที่ชาวราศีสิงห์กำลังฝ่าฟันอยู่ หรือกำลังต่อสู้ด้วยตัวเอง ต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะ แม้กระทั่งต่อสู้เพื่องานที่เราทำ ต่อสู้เพื่อสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ ต่อสู้กับตัวเอง ไม่ได้ต่อสู้กับใครเลยนะคะ ตอนนี้ 5 ดาบนี้บอกว่าคุณสามารถเอาชนะคนเหล่านั้น หรือคุณสามารถเอาชนะตัวเองได้นะคะ ในเดือนตุลาคมนี้คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนา The Emperor คือผู้ที่พรั่งพร้อม คือ จักรพรรดินะคะ คือจักรพรรดิคือผู้ที่มีความเข้มแข็ง Queen of Swords หมายถึงผู้ที่ขจัดปัญหาต่างๆ ด้วยความยุติธรรมและด้วยความถูกต้องนะคะ คุณรู้ดีรู้ชั่วรู้ผิดรู้ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้มีโอกาสนะคะที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากหน้าที่การงานที่คุณทำ การประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำนะคะ งานที่คุณทำช่วงนี้กำลัง ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะต้องมองทิศทางให้มันกว้างขึ้น หรืออาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้ชาวราศีสิงห์จะต้อง พิจารณา แต่ถ้าเรามองจากไพ่สองไม้เท้าตรงนี้นะคะ เขาจะถือลูกโลกอยู่ตรงกลาง นั่นบอกว่าคุณมีอนาคตที่สดใสขึ้น คุณมองออกไปข้างหน้าและคุณรู้ว่า คุณจะเติบโตได้ไปอีกไกลนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์เนาะ มีความมั่นคงด้านหน้าที่การงาน แต่มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ชาวราศีสิงห์รู้สึกว่า หัวใจดวงน้อยๆมันเหมือนถูกหักหลังหรือว่าถูกเพื่อนร่วมงาน ถูกความสัมพันธ์ที่เราเคยไว้วางใจเนี่ย ถูกทำร้ายบั่นทอนจิตใจนะคะ ถูกบั่นทอนจิตใจทำให้รู้สึกว่าตัวเองต้อง รู้สึก เหมือนเจ็บใจหรือชอกช้ำนะคะ อันนี้เกี่ยวกับการงานอยู่นะ บางครั้งการงานที่คุณทำก็ทำให้คุณท้อ ทำให้คุณท้อ บางสิ่งบางอย่าง คุณทำแล้วแต่มันเหมือนกับ มันจะดีแต่มันไม่ดีนะคะ ที่ผ่านมามันเหมือนกับมันจะดีแหละ มันยังไม่ถึงจุดที่ คุณจะดีแบบพึงพอใจได้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นคู่กันหมายความว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จและพุ่งทะยานไปข้างหน้า ความสำเร็จของคุณจะเติบโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ อีกเลเวลหนึ่ง ทำให้หลายๆสิ่งของคุณขยับขึ้น ความมั่นคงที่คุณอยากได้ การงาน การเงินที่อยู่อาศัยหรืออะไรก็ตามที่เป็นการใช้ชีวิตอย่างสุขสบายขึ้นหรือปลอดภัยขึ้นในชีวิตประจำวันในเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ จะได้งานที่ถูกโฉลกกับตัวเองนะคะ แล้วก็งานนี้จะเป็นงานที่สร้างความมั่นคง กงล้อ Wheel of Fortune ขึ้นนะคะ ไพ่ใหญ่ขึ้นถึง5ใบเลยนะคะ บอกว่า ไม่ว่าชีวิตนี้ของคุณผ่านมาเหตุการณ์อะไรก็ตามที่เราชาวราศีสิงห์เคยพบเจอมา มันจะพบวิบากกรรมดีหรือไม่ดีก็ตาม แต่นับจากนี้ไปกงล้อบอกคุณว่าถึงเวลาแล้วที่ชีวิตคุณจะขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีขึ้น ถึงเวลาแล้วที่โชคชะตาของคุณได้ถูกกำหนดให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้นและคุณต้อง พร้อมที่จะรับในสิ่งที่ดี การพร้อมที่จะรับในสิ่งที่ดีคือการเตรียมตัวเตรียมใจและเตรียม พร้อมในเรื่องของจิตสภาพจิตใจสภาพร่างกายสิ่งต่างๆนะคะ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราอาจมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นมันจะทำให้ชาวราศีสิงห์ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ความเจ็บช้ำน้ำใจต่างๆ คนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ เขาก็จะ ออกไปจาก ชีวิตคุณนะคะ ความรู้สึกเบื่อหน่าย ตอนนี้ชาวราศีสิงห์รู้สึกเบื่อท้อนะคะ เบื่อและท้ออะไรที่อยู่ตรงหน้าก็ดูเหมือนว่ามันแย่ไปหมดนะคะ มันไม่ดี ต่อไปนี้มันไม่มีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น ให้คุณ บอกกับตัวเองเลยว่าคุณสามารถผ่าน เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ได้นะคะ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญ เขาบอกคุณว่าคุณ จะเจอหนทางที่ทำให้คุณพ้นทุกข์ได้จากเรื่องของการเงิน การเงินของคุณจะดีขึ้นนะคะ ของสำหรับชาวราศีสิงห์นะ การเงินจะดีขึ้นในเดือนตุลาคมนี้ คุณมีโอกาสที่จะ ผ่านเหตุการณ์ผ่านสถานการณ์ที่มันแย่ๆไปได้นะคะ ไพ่สามเหรียญบอกว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือ คุณจะได้เม็ดเงิน จาก การทำงานจากหุ้นส่วนหรือจากการลงทุนนะคะ การค้าการขายหรือสิ่งใดก็ตามที่คุณทำอยู่ มันสามารถทำเงินให้คุณได้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ แต่บางครั้งไพ่บอกว่าคุณควรปลีกวิเวกนะคะ หรือว่าทำสมาธิหรือเหมือนกับสนับสนุนดวงนะคะ แก้ไขชะตาดวงตัวเองให้ดีขึ้น โดยการทำวิปัสสนาบ้างนะคะ สวดมนต์ไหว้พระ ปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองนะคะ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิเพื่อเสริมบุญกุศล บางสิ่งบางอย่างที่เราอยากได้ แต่ว่า บุญที่เราทำอะค่ะ มันถึงสิ่งที่เราอยากได้หรือเปล่านะคะ เราเป็นชาวพุทธนะคะ เราจะ พูดด้วยหลักเหตุผล ในการได้มา ไม่ว่า เราจะทำอะไรก็ตาม มันสนับสนุนด้วยเหตุผลของความคิดการกระทำนะคะ การคิดความคิดการกระทำและคำพูด เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดดีพูดดีทำดี สนับสนุนเราไปในทิศทางที่ดี สวรรค์ก็จะเปิดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเปิดให้ในสิ่งที่เราปรารถนา แต่ถ้าเราไม่เคยเลยที่จะสร้างบุญสร้างกุศลให้กับสนับสนุนให้กับตัวเอง ให้กับเทวดารักษาตัวเรา แม้ว่าไพ่จะออกมาดีเลิศแค่ไหนก็ตาม ถ้าบุญที่จะมาส่งเราหรือภาชนะที่เราจะรองรับ มันไม่สะอาดหรือเราไม่มีภาชนะที่จะรับเลย มือสองมือก็แปดเปื้อนไปด้วยโคลนนะคะ เราโยนข้าวลงมาให้ เขาโยนอาหารลงมาให้ เราก็ไม่สามารถรับได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมร่างกาย เตรียม สติปัญญาและทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้การเปลี่ยนแปลงของกงล้อที่บอกว่าจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นของชาวราศีสิงห์เนี่ย ราบรื่นและรับโชคชะตา ที่จะเกิดขึ้นนี้ได้โดยง่ายนะคะ รับสิ่งดีๆได้โดยง่าย การเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณ การเงินการงานนะคะกำลังจะเข้ามาหาคุณ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ อาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักฉันชู้สาวอย่างเดียวที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณแย่นะคะ คุณรู้สึกตรอมใจ คุณรู้สึกว่า คุณ toxic ตัวเอง ในเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวัน แต่ณเดือนนี้ให้คุณให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วก็บอกตัวเองว่าคุณผ่านพ้นไปได้ คุณสามารถเอาชนะได้นะคะ 5ไม้เท้าบอก เอ้ย 5ดาบบอกว่าอุปสรรคต่างๆ คุณผ่านพ้นได้ ในเดือนนี้คุณเตรียมรับสิ่งดีๆได้เลย การเงิน การงาน ความรักแม้จะ เข้าใจกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่จะเลิกลาแตกหักกันนะคะ สามารถที่จะ อยู่ด้วยกันแล้วก็มีความเข้าใจกันได้ในช่วงนี้นะคะ สิ่งดีๆกำลังเข้ามานะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ เดี๋ยวเราจะมาดูไพ่สนับสนุนนะคะ Regeneration ไพ่บอกว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคมนี้ กำลังได้รับโอกาสความเจริญเติบโตและความงอกงามในงานที่ทำ คุณมีโอกาสเติบโตได้อีกนะคะ ถึงแม้คุณได้อะไรที่ดีๆมาแล้วหรือยังไม่ได้ ในเดือนตุลาคมนี้คุณจะได้รับอย่างแน่นอนนะคะ เป็นสิ่งที่คุณพึงพอใจ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ เหมือนลมเปลี่ยนทิศนะคะ เหมือนที่ว่าการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงของหัวใจด้วยนะคะ ถ้ามีใครที่กำลัง รู้สึกว่าความรักไม่ลงตัว ก็อาจจะต้อง ทำความเข้าใจหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปรับตัวเข้าหากันอย่างเงี้ยค่ะ ปรับตัวเข้าหากันให้มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ บางครั้งคุณก็ต้องถอยห่างออกมาบ้างนะคะ เพื่อมองเห็นปัญหาให้มันชัดเจนขึ้น การอยู่ในจุดศูนย์กลางของปัญหาทำให้เรามองเห็นปัญหาไม่ชัดเจนนะคะ ก้าวออกมาแล้วก็โฟกัสลงไปใหม่ว่าอะไรคือปัญหาของคุณในตอนนี้ มันจะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ คุณจงเดินออกมาจากสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่ ใครที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ ให้คุณปล่อยมือเขานะคะ แล้วก็พาตัวเองออกมาในจุดที่มีความสุขใจสุขกายมากขึ้น คุณอย่าจมปลักอยู่กับปัญหานะคะ มันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้น แล้วสุดท้ายคุณก็จะได้รับความโชคดี ได้รับโอกาสที่ดีนะคะ Celebrity นะคะ บอกคุณว่าคุณกำลังจะได้รับโอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มองเห็นเจตนารมณ์ของคุณแล้ว เพราะฉะนั้นการที่คุณจะได้สิ่งที่ดีเข้ามาในเดือนตุลาคมนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นเรื่องที่คุณสมควรได้ถึงเวลาแล้ว เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วที่ชาวราศีสิงห์จะผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เจอมาในชีวิตนะคะ ช่วงนี้เดือนนี้เป็นช่วงที่ดี เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ที่จะเริ่มต้น ตั้งรับสิ่งใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาในชีวิต และสานต่อให้มันเป็นพลังงานบวกนะคะ ให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้น เมื่อกงล้อชีวิตคุณเริ่มหมุนแล้ว นั่นหมายความว่ากำลังใจคุณควรจะมากขึ้น อะไรที่เป็นพลังลบ อะไรที่ทำให้จิตใจคุณ toxic คุณเลิกคิดนะคะ แล้วก็มาหันมาดูแลตัวเอง สภาพจิตใจ สภาพร่างกายเราให้อยู่ในพลังงานบวก พลังงานดีนะคะ หมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญ แล้วก็ตื่นเช้ามาใส่บาตรบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้สนับสนุนบุญของคุณ กงล้อของคุณ ให้หมุนไปได้ไวขึ้น และไปในทิศทางที่ส่งเสริมชะตาของคุณนะคะ ก็ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จทั้งด้านการเงินการงานและความรักนะคะ สวัสดีค่ะ